ปลูกตอไล่ตอจะปลูกทุเรียน เอาตอยางออกนู่น
อ๋อ
อันนี้รวมรวมกันเดี๋ยวจะเผา
กี่กี่ชั่วโมงแล้วพี่ยอด
อันไหน
คันนี้กี่ชั่วโมงละ
พันหก
พันหกใหม่กิฟเลย
ปีละปีแล้วนะ
อ๋อ
หลายปีละ
โอเคฮะ อันนี้พี่ยอดขับมือเดียวใช่ไหม
ขับกันกำลังสองคน
อ๋อกับกำนันสองคน <laughs> โอเคฮะ สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง Kannika จ้าบายทินพมดิตนะฮะ พี่ยอดครับ ยอดชายนะฮะในทีมของท่านกำนัน กำนันตุ๊กแห่งแดนภาคตะวันออกนะครับท่านผู้ชม ชลบุรีครับนายายอาม วันนี้เอารถแมคโครนะครับมา clearing ขุดตอยูคาโอ้ไม่ใช่สิตอยางพารานะผู้ชม จะปลูกเป็นสวนทุเรียนนะครับกล้วยหอมฮะ พันกว่าชั่วโมงใหม่กิฟแต่ว่ารถนี่ออกเป็นปีแล้วนะไม่ค่อยได้ใช้งานครับนานๆทีถึงเอามาใช้งาน เขาบอกว่าคันนี้รักมาก ก็ขับกันอยู่สองคนครับถ้าไม่ใช่พี่ยอดก็มีท่านกำนันแหละฮะขึ้นประจำการสาเหตุที่เอาสีเหลือง นั่นก็เพราะว่ากำนันบอกว่าอยากให้เพื่อนๆคิดถึงนะครับถ้าเขียวเหมือนเขานี่ คนเขาไม่จำกัน <laughs> KOBELCO นะครับสีพิเศษฮะสั่งผลิตจากโรงงาน ทำสีพิเศษออกมาสีนี้ไม่ใช่สีของโกเบโดยตรงนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าทางลูกค้าอยากได้ในโกเบเขาก็จัดให้ครับแต่มันมีค่าใช้จ่ายนะ อันนี้ก็เพิ่มค่าใช้จ่ายเข้าไปราวประมาณ ห้าหมื่น บาทครับตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ของ อี ซู นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามแรงม้า Common Rail Turbo เครื่องยนต์ สี่จุดเก้า ลิตรนะผู้ชม สี่สูบนะครับ บุ้งกี ศูนย์จุดเก้าสาม ฮะนี่คือบุ้งกี เขาเรียกว่าบุ้งกีตลาดนะครับไซส์พิเศษ นั้นบอกว่ามันใหญ่ไปต้องเอาเป็นบุ้งกีไซส์ตลาดนี่ฮะขุดดินง่ายคลายดินเร็วครับ ความเร็วเป็นของเขานะผู้ชม สิบสามจุดสาม รอบต่อนาที ชั้นเชิงของโกเบนี่ก็คือผ่านบททดสอบในบ้านเราไปเรียบร้อยครับให้การยอมรับและก็ต้อนรับ คุณน้าฝาข้างฮะอุ่นใจดี ในช็อตนี้ครับ เขาจับคู่กันมากับตัวซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี นะครับในโมเดลที่เก้า เราเรียกกันว่า ซี เก้า เครื่อง อี ซู นะครับหกสูบ ในรุ่นนี้จะเป็น Direct ครับเน้นงานถึกๆฮะ ช่วงล่างเป็นแบบ แอล ซี ครับผู้ชม Heavy Duty ประโยชน์ก็คือต่อ boom arm อ่า ต่อบูมต่อ arm ยาวได้เลยนะฮะช่วงล่างแบบนี้ ส่วนคันนี้ก็เป็นช่วงล่างปกติครับ เอาแมคโครเข้ามา clearing เนี่ยแหละฮะ เรามาวันวันนี้ เสร็จพอดีพอดีฮะ เดี๋ยวมีช็อตเจาะแข็งนะ หลายๆคนบอกว่าโกเบมันขุดไม่เข้า เดี๋ยวในคลิปต่อไปเราอาจจะได้เอาโกเบเนี่ยครับไปขุดโชว์ <laughs> มันก็พอได้อยู่แต่ว่าต้องมีทริคครับผู้ชม จะเปลี่ยนฟันค่อยๆขุดค่อยๆแซะไปนะฮะจะกดครั้งเดียว น่าจะลำบากอยู่พอสมควร เอาครับไปที่ไหนก็เจอเหมือนกันแล้วฮะโกเบ ในราคาสี่ล้านกลางๆ ราคาขายต่อของเขานี่ ซื้อไปแล้วไม่ขาดทุนครับ มีสองล้านอัพขึ้นนะครับสภาพสวยๆตอนนี้ ถ้าสภาพสัก สองหมื่น ชั่วโมงก็ยังมีราคาหลักล้านนะผู้ชม ล้านสามล้านสี่ประมาณนี้แหละ มีไม่เยอะครับรถขุดที่ทำเป็นสีเหลืองนะฮะ ในประเทศไทย ไฟข้างหลังกระพริบนะครับท่านผู้ชม นั่นบ่งบอกถึงว่าสถานะการทำงาน มีกล้องมองหลัง แสดงขึ้นที่หน้าจอมอนิเตอร์นะครับ ซึ่งในหลายค่ายหลายบริษัทเขาก็บอกว่ากล้องไม่จำเป็นเพราะว่าตัวแบ็คโฮนั้นมันสามารถที่จะหมุนดูได้ เอาครับคนที่มีประสบการณ์ฮะ เขาบอกว่าใช้ทักษะใช้ประสบการณ์ ในการช่วยทำงาน ส่วน รุ่นใหม่ฮะเจนใหม่ New Gen นะฮะ อะไรที่มีเทคโนโลยีครับก็ต้องใช้กัน กลางป่ากลางเขาท่านผู้ชม สองคันบูกันอยู่ แต่ทุเรียนนะฮะทุเรียนราคากำลังดีส่วนยางพาราครับราคากำลังตก อะไรที่ทำแล้วมีผลกำไรนะครับ ก็ต้องรีบ รีบจัดการรีบเปลี่ยนแปลง มัวแต่คิดยึกยึกยักยักไว้ทันกินนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวพาดูซานี่สักหน่อยหนึ่งครับ เอาครับผู้ชมในช็อตนี้นะครับ เล่นกันอยู่สองตัวครับตัวซานี่สองหนึ่งห้า ซี นะครับ ในโมเดลที่เก้ากับตัวโกเบฮะ โมเดลโฉมล่าสุดเหลืองปะทะเหลืองนะครับเหลืองมะปรางกับเหลืองกล้วยหอม หกสูบครับกับสี่สูบ กำนันบอกว่าชื่นชอบมากสำหรับพลังของหกสูบนะฮะเนื้องานมันได้ต่างกัน หกสูบ อี สูนะครับท่านผู้ชม ไดเรกครับ อ่ะ เดิน โกยฮะโกยเป็นกองไว้เดี๋ยวสิบล้อเข้ามา ตัวนี้ใช้โหมด H นะครับในการขุดในการตัก ส่วนคันเร่งครับไม่ได้เร่งสุดนะฮะ ยังเหลือไว้อีกสอง step คันเร่งเขาสิบเอ็ด step ครับ โชเฟอร์เราเร่งเพียงแค่เก้าครับผู้ชม สำหรับงานตีป่า ขุดรื้อถอน อ่ะโอเคฮะขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมกันมา ลาผู้ชมทุกท่านเลยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ